อ๋อโอเคใช่ครับใช่ก็มี reunion รัชดาลัยครับผมจริงๆก็รวมเอาละครเวทีหลายเรื่องมา ก็จะเป็นการแบบรวม นักร้องนักแสดงศิลปินครับผมที่เคยผ่านเวที รัชดาลัยมาแล้วอะไรเงี้ยครับมารวมกัน perform เป็นการแสดงที่แบบเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งโชว์กึ่งกึ่งคอนเสิร์ตกึ่งกึ่งละครเพลงอะไรเงี้ยครับก็ เป็นโปรเจกต์ ต้นปีนี้ครับผมที่จะให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันครับผมก็ใครที่ว่างก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับ วันที่ 6-8 มีนาคมนี้ที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
ค่ะ เอางี้แฟนชาลีฟก็ต้องคาดหวังได้สิคะ
ได้เห็นในสิ่งที่เคยเห็นมา
ผมไม่รู้ยังไม่แน่ใจบอกยังใบ้ไม่ได้ไงฮะต้องไปดูเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ้าว เหรอ ไม่แต่มันเป็น
แต่ถ้ามันมีภาพจำนั้น
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่
สำหรับณเดชน์มีไหมภาพจำมันนั้นของชาลีฟ
ๆมี
ได้เห็นแน่นอน
ได้
สมมุติถ้าต้องการ
<laughs> จะมีในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
อ้าวมันเป็นเวอร์ชันไหน
ต้องไปดูครับต้องไปดู
เซอร์ไพรส์เหรอ
แบบใช่ครับจากหลังมือเป็นหน้ามืออะไรอย่างเงี้ยแบบ feel อย่างนั้นอะไรเงี้ย
อุ้ยแรงมาก แต่ก็รอนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ